ไปไหนลูก โอ้ลุกขึ้นมา อ่ะเขียนคิ้วเหรอ ฌอน ฌอน
เนี่ยใบมีดโกนอันนี้ใช้ได้ปะ
ใหม่ป่ะโกนได้เปล่า
ยังใหม่อยู่ไม่ได้ใช้
โกนได้ก็ใช้ มันคมหรือเปล่า ดีหรือเปล่า
อันนี้จะไปซื้อใหม่อัน นี้ค่อยไปซื้อ
จะยืนแล้วเหรอลูก เอ้ย ยืน ทัน พี่ได้ให้พี่ ลงไปข้างล่างนะลูก อ่ะ เลิกบ่นยัง เอ้า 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 โอ้ย โอ้ย เจ็บ หมา มาถ่ายวิดีโออยู่ เอ๊ะ เนี่ย ถ่ายวิดีโออยู่ โอ้ย อ้าว หยุดแล้ว วิดีโอหยุดแล้ว หยุดละวิดีโอหยุดละ ฌอน